ควันหลงวันเด็กที่โรงเรียนกฟผ.สงเคราะห์1โรงเรียนที่ PEA ให้ความอนุเคราะห์แห่งที่1เมื่อวันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมาแม้จะไม่ใช่วันที่ตรงกับวันเด็กแต่นักเรียนที่โรงเรียนกฟผ.สงเคราะห์1บ้านโพน้อยกุดสวงตำบลบ้านเล่าอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิต่างก็ตั้งหน้าตั้งตารอวันนี้เพราะจะได้ฉลองวันเด็กร่วมกับพี่ๆน้าๆชาว PEA โดยนายโจมยืนนานผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดชัยภูมิพร้อมผู้บริหารและพนักงาน PEA ได้ไปจัดกิจกรรมวันเด็กพร้อมมอบทุนการศึกษาอุปกรณ์กีฬาของขวัญของจับฉลากและเลี้ยงอาหารกลางวันแก่เด็กๆโดยมีนายพรศักดิ์รักกระโทกผู้อำนวยการโรงเรียนกฟผ.สงเคราะห์1คณะครูและนักเรียนให้การต้อนรับสำหรับโรงเรียนกฟผ.สงเคราะห์1เป็นโรงเรียนแรกที่ PEA ให้ความอนุเคราะห์มาตั้งแต่ปี 2519 โดย PEA บริจาคอุปกรณ์การศึกษาและอนุเคราะห์เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน